โซ่ใส่รอสู
เอาละครับเดี๋ยวมาดูการแคะดินออกจาก
ยังโซ่เตะ
ตัวเฟรมของรถแบคโฮนะครับ
รื่นนั่งได้รื่น
บาท
โดย งานสร้าง นี่ ใบแท็กที่มาหัก แล้วก็เชื่อมใส่เหล็ก นี่ครับงานสร้าง เราใช้ยังไงทำยังไงเดี๋ยวมาดูครับป๋าเจาะวันนี้นำเสนอ ผลงานล่าสุด อันนี้ล่าสุดใช่ไหมตัวล่าสุดใช่ไหม
ตัวถ่ายแล้ว
ฮะ
ล่าสุดล่าสุด
ล่าสุดวะ
เออ ต้นยกมือไปน้องได้ต้น
นี่ครับ
บัด
ยกมือไปน้อง
ขนม ไม่สบายเนี่ย
เออให้หวานโตได้เลย
นี่ก็จะเป็นไอเดียของ
อ่ะเสียบเสียบ
ขุนพลฟ้าบันดาลครับคิดเองทำเอง ประสบการณ์กว่าห้าสิบปีครับ ทำตัวนี้ออกมา
ไม่มีจอดเลย ไม่ได้จอดเลย
ป๋าเจาะ
อ่ะครับผม
อาจจะห่างไปครับ นี่แล้วก็สวมเข้ากับใบแท็กนะครับด้านในนะครับด้านนอกจะไม่มีไม่มีดิน
ตำนาเวียต้อง ตำนาไปดันมือไปเนาะ
ต้องสวมจากด้านใน
ทำนั้นล็อกไปเจอเลยเนาะ
เออตำนาไปต้องดันมือไปเนาะ
ตัวตัวเดียวขนาดเดียว
อืม ดันมือไปเนาะปุ๊บ นี่ค่ะเพื่อนได้เด่นเลย
เอา ทำยังไงป๋าเจาะทำให้ดูหน่อย เนี่ยไปเอาลงเห็นอย่างอีกล่ะ
ไว้
<laughs> นี่ครับ ช้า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 
ติดยังวะ ตำนามันมาติดเลย
ไปปะติดเอวติดเอว โอ้ มันต้องซุบเขาอีก
เออ
เนี่ย เบิ้งอะเหล็กเป็นรอยเลยนั่น้
โอ เป็นเงา มันตัวบ่ฮอดนี่นี่มันตัวบ่ฮอดบ่ฮอดนี่ เอาทำไม เอาคอดมาเบิ่ง
โอ้ได้นี่ครับ เป็นผลดีเลยครับลด ลดแรงไม่ต้องแคะ เนี่ย
ใต้นู้ยเรืออันนี้ใต้
ดินที่อัดแน่นอยู่บนตัวเฟรมครับ
เออ เออมันตีบ่ฮอดโอ้แมนพอ
อ้าวนี่ครับ สุดยอดสุดยอด ทำตามได้นะครับ เอ ไปกลับไปกลับจนกว่ามันจะสะอาด เบาแรงนะครับเบาแรงแค่ โอ้ออกหมดเลยครับ จากที่แน่นอยู่ประมาณสองตันก็เหลืออยู่ประมาณห้าร้อยโล แม่นปะ
เออแมน อ่ะ
คราวนี้การเอาออกครับก็จะยุ่งยากนิดนึง
ไปเกินไปเกิน ดีเกิน
ตีครับเอาหน้าผากป๋าจอไปด้วยนะพี่ต้น
เร็ว
เปลี่ยนข้างครับ เปลี่ยนฝั่ง นี่ก็คือวิธีการทำความสะอาดใบแท็ก ดินที่อัดแน่นอยู่
อยากกินเลย
ฮะ
มาพี่เอามาพี่อีก มาลองนี่เออ เสียบผิดชีวิตเปลี่ยนครับ
เออ เอา เอาแล้ว เอา เอาเอา
แม่นบอคือพ่อไว้แท้
เอา
อีกหน่อยนึงซะ
น้อยหมด
เออกันเองกันเองหน่อยนึง
โอ้
อ้าวต่อไปฝั่งนู้นครับ เนี่ยดูครับดินที่อัดแน่น ดินอัดค่อนข้างแน่นนะครับ ไอ้กองใหญ่ๆเนี่ยมันจะหายไปในพริบตา ช้าๆเด้อช้าๆ มาเลยมาเลย โอ้สุดยอด ไปไป โอ้สุดยอดครับ
เราไข่
ฮะ
เราไข่
ส่วนที่เหลือ เราก็จะแค่เอาครับใช้แรงคนครับ หมดแล้วหมดแล้ว
ครับเป็น
พอพอ คราวนี้เอาออกครับ
ไป
ของพี่ต้นใช้ไหม
ไอ้
เอาละได้ประโยชน์ครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับ ฝั่งนี้ ที่เหลือใช้แรงครับ
เออ
จากประสบการณ์กว่าห้าสิบปีป๋าเจาะการันตีครับ แม่นบ่
เออ การันตี
ป๋าเจาะห้าสิบสองแต่ว่าประสบการณ์การทำงานห้าสิบปี
โอ้สองปี
สองปีนี่
อยู่ในห้อง เอาปานนั่นล่ะเนาะ
อืม
เฮ้ย
โทรศัพท์คอย
โกเบใส่ไปเลยขาดเลย
เอาละ
ไหนสำนักไหน เออเดี๋ยวจะมานี่ไปเองเอาไว้ได้ไหม
นี่ก็ สองหนึ่งห้า ซี นะครับ
อ๋อเราจำมันไหน
คันนี้ใช้ได้กับรุ่นไหนบ้างป๋าเจาะ
ใช้ได้ตัวนี้
โกเบได้ไหม
โกเบไม่ได้
ทำไม
มันแคบ
ใบแท็กนะ
ไอซองเนี่ย
อ๋อ ช่วงระหว่างที่สอดกับ กับเอวนี่นะ
เออ
นี่ครับของพี่ต้นนะครับดูก่อนครับดูก่อน เนี่ยเยอะๆเลยเยอะๆอย่างนี้เลย อ่าบิดมาค้ำตัว
อ่าเอาอ่าน ไปไป
มาเลยมาเลยโอ้โหดูสิครับ ดูสิครับ โอ้ดูก้อนใหญ่มา นี่ พอกลับ
ครับครับ มาอีกมาอีก
นี่ครับค่อยๆปาดออกมา รอบแรกเนี่ยก้อนใหญ่ๆก็จะมาเป็น นี่เลย
ทำแบบถอดได้นี่
ฮะ
ทำแบบถอดได้
ทำไว้อย่างนี้มาตรฐานเลยได้ไหม
มาตรฐานมันเดี๋ยวก็หัก
เวลาเดินมันจะกระดกไหม
เออมันกระดก
<laughs>
มันจะตักโดนของเจ้าของเอง
อ๋อ
ได้แล้ว แล้วแล้ว
พอแล้วพี่ต้น
ก็
นี่ครับจากเยอะๆนะครับก็หายไป คราวนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งครับ เนี่ย ดูเห็นชัดเจนเลยนะ
ไหน ไหนไหน
ก็เป็นเทคนิคในการ เบาแรงนะครับ การดูแลรักษา เบาแรงที่เราจะ เอาเสียมเอาเนี่ยมาแคะออก
มันไหน
เบาแรงมากเลย
โอ้
เขาอีกบ่ตีเขาอีกบ่
ไหนทำนั่นละครับไอ้แค่ส้นนั่นละ
บ่ ฝั่ง ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งสุดท้ายครับ เพราะว่ามีสองฝั่ง นี่ดูก่อนนะดูก่อน นี่ก่อนทำนะครับก่อนทำ คราวนี้ก็มาดู ระหว่างทำ ผลที่ตามมาก็คือหลังทำ ไปไปเลย โอ้ดูดิครับ มาเป็นก้อนเลยครับ นี่ เป็นก้อนเลยดู กลับทีนี้กลับ นี่ครับสะอาดเลยครับ อาจจะไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับในการ ช่วยประหยัดแรงคน จากเหนื่อยมากก็เหลือเหนื่อยน้อย พอยัง
ได้ไว้นี่ละของกูมันเต็มมาแล้ว
ฮะ
ได้ไว้นี่ละ ทั้งใบแท็กทั้งยังเราอยู่ขนาด ต้นอยู่ตรงนี้ ไฟอยู่ปิ้งทั้งใบแท็กเลยกูเด้
นี่เป็นภาษาต่างประเทศ สั่งการบอกให้เอาตัวนี้ไว้ที่นี่ ไว้ที่นู่นเนี่ย
เต็มแล้ว
มันเต็มแล้วนะครับ
ใบแท็ก
ไอเดียนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านหลายๆทีมงานก็อาจจะทำไม่เหมือนกัน แต่ว่าแน่นอนคือวัตถุประสงค์เดียวกันครับ ก็คือเอาดินออก อ่า เรียบร้อย
สามเต็งไปหนึ่งสามเต็ง